ครับสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาดู การใช้งานของ เหล็กมาร์กจุดนะเพื่อ ใช้สว่านในการเจาะเหล็กนะครับ โอเคอันนี้ก็เพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆเลยราคา รวมค่าส่งแล้วไม่ถึงร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณสมบัติหรือว่า สมรรถนะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่า แบบนี้ เอ่อที่สั่งไปนี่มันเป็นสีสีทองนะแต่ว่าได้เป็นสีดำ นะครับ อืม ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ดูภายในแล้วกัน อันนี้เป็นแบบออโต้นะครับนะเราไม่ต้องตอกนะก็คือว่าเรา จิ้มปั๊บ มันจะเป็นเป็นจุดให้เลยฮะ อ่าน้ำหนักดีฮะน้ำหนักดีมาก อ่า โอเค แบบนี้ นะครับ อ่า เราเราจะไม่แกะนะเพราะว่า ขอลองใช้ดูก่อน นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาเจาะกันดู เอามาดูหัวกันนิดหนึ่งนะ หัวจะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะกัน เอาละ เดี๋ยวผมเจาะตรงนี้นะ ใช้การกดเอาครับ นี่ดังแป๊กก็คือ โอ้ยนิดเดียวเองอะ ความหนาของเหล็กนะครับเนี่ยประมาณนี้ ประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า มิล เดี๋ยวมาเจาะอีกทีหนึ่งตรงนี้ ก็มีรอยนิดหนึ่งไม่รู้เป็นรอยสีหรือเปล่านะ ก็ไม่ค่อยแรงนะ เดี๋ยว เอาใหม่ อ๋อ เอออันนี้น่าจะเป็นรอยสีเดี๋ยวเราไปเจาะตรงเหล็กเลย อ่ะตรงนี้ เดี๋ยวลองลองลองตัวนี้ตัวนี้ไม่มีสีนะนะครับ เป็นเหล็กดำ หนึ่งสอง โอ้แรงนะเออนี่นี่นี่ โอ้ถือว่าแรงนะ นะครับ อ่ะให้ดูอีกทีหนึ่ง อืมใช้ได้ เฮ้ยใช้ได้นะถือว่าโอเคนะใครที่ยังไม่มีอันนี้แนะนำเลยฮะควรมีครับ นะสำหรับคนที่มีโอกาสได้เจาะเหล็กบ่อยๆนะครับ นะเดี๋ยว ครั้งต่อไปผมจะรีวิวอ่าเอาไป เจาะกระจกดูว่ามันจะแตกไหม แต่เท่าที่ดูความแรงมันน่าจะแตกได้นะ อ่าเอาอีกที่หนึ่งนะ ตรงนี้ ไม่แรง เดี๋ยวนะนี่เป็นจากอะไร ไม่แรงเดี๋ยวปรับใหม่ ทำไมไม่แรงอ่ะ อ๋อ อ่าได้ได้นี่ เห็นไหมฮะเห็นไหมครับ เอ่อ แต่มันได้อยู่นะนะครับ โอเคถือว่าผ่านนะครับในราคา ไม่ถึงร้อยนะครับรวมค่าส่งแล้วนะครับไม่ถึงร้อย นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ นะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้งานได้สะดวกขึ้นนะจากที่ เราใช้การตอกเอาเนาะแต่นี่ไม่ต้องตอกครับจิ้มแล้วมันก็เป็นรอยเลยนะ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ พบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ